ไทน์นี้ค่ะ อยากได้ยินประโยคบอกรักแบบคนคลั่งรัก
คนข้างรักเหรอ
ขอคลั่งรัก
คนธรรมดาผมยังคิดไม่ออกอะ <laughs> คนธรรมดาผมยังคิดไม่ออกเลยเอาคลั่งรักเลยเหรอ
จะเอาเอาข้างรัก เฮ้ยเผื่อจริงๆแล้วคุณเป็นคนข้างรักแล้วคุณคิดได้ง่ายกว่าเออ
อ๋อ คลั่งรักเลยเหรอเออรักที่สุดในโลกครับรักที่สุดในโลกครับ
เออผมข้างรักกว่านั้นอีก
เออ
ผมรักที่สุดในจักรวาลครับเอ
อันนี้ออกแล้วก๊อปปี้
อ Hello Universe รู้จักว่าครับ
คลั่งรักไหมคลั่งรักไหม
คลั่งรักอยู่ถ้าถ้าถ้ามีคนพูดว่ารักที่สุดในจักรวาลก็รู้สึกว่าคลั่งรักแต่ฟังแล้วอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึง
เอออ่ะอีกอันหนึ่งนะคะ
เออ ครับ
moment ไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมีคนแอบชอบเรา เขาทำอะไรให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแอบชอบอยู่
แอบชอบอยู่เหรอ
ชอบถ่ายรูปตอนเผลอครับอันนี้คือแสดงว่าแบบว่าเขาเขามองเราอยู่ตลอดสังเกตเราอยู่ตลอดคอยหา moment น่ารักของเราตลอดครับ
เออมีมีคนทำแบบนั้นให้แล้วใช่ไหม
ผมทำแบบนั้นครับ <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นผมทำ
อ่า
ครับ
อืมอะไรดีนะถามว่าอะไรนะครับ
<laughs> อะไรที่เรารู้สึกว่าคือมีคนแอบชอบเราอยู่ คือแบบจับจับสังเกตว่าเอ้ยเขาทำอะไรนะ
ผมรู้สึกว่าจะเป็นการที่แบบว่าเขาดูแล take care เราในหลายๆเรื่องเรื่องเรื่องทานข้าวเรื่องแบบว่าเรื่องจัดการอะไรหลายๆอย่างครับผมเป็นเรื่อง take care
อ่ามีคนทำแบบนั้นแน่นอน
ครับ ครับผม Happy Valentine Day